จากข่าวที่ว่าน้องจีน่า เด็กหญิงวัย1 ขวบ 11 เดือน ถูกชายคนหนึ่งอุ้มไปถวายให้เจ้าป่าเจ้าเขา ปล่อยทิ้งไว้คนเดียวนานถึง 4 วัน ล่าสุดมีคนไปพบน้องจีน่า ที่กระท่อมในสวนไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก สภาพร่างกายน้องจีน่า มีอิดโรยบ้าง แต่ยังอารมณ์ดี ตามข่าวนี้ที่ว่ามีคนอุ้มไปถวายให้เจ้าป่าเจ้าเขา หรือสังเวยผีถ้ำนั้น ถือว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์งมงาย ซึ่งไม่น่าจะมีความเชื่อนี้อยู่ในโลกยุคปัจจุบัน เพราะเป็นความเชื่อที่ผิดผิด เป็นมิจฉาทิฐิ ไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เชื่อเรื่องกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่การทำตัว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าป่าเจ้าเขา หรือผีถ้ำอะไรเลย ข่าวน้องจีน่าจึงเป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้าคนเราเชื่อเรื่องกรรม มีสติปัญญา ไม่งมงาย ไม่เห็นแก่ตัวแล้ว ก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์ลักอุ้มพาตัวน้องจีน่าหายไปอย่างแน่นอน สาธุ สาธุ